ชุดไม่หมดเพิ่งตื่น
เพิ่งตื่นค่ะเพิ่งตื่นสวัสดีตอนเช้าค่ะหนู
คือมีคนเข้ามาดูไหม ตอนนี้จะมีคนเข้ามาดูไหมคะ
มี ไหม ต้องมีคนดู
มีใครตื่นแล้วบ้างคะ
คนดูสักหนึ่งคนห้าคนเนี่ยมีคนดูด้วย
Morning ค่ะทุกคน
วันนี้ค่ะ
Morning ค่ะอรุณสวัสดิ์ค่ะตื่นกันหรือยังคะมา Morning ทุกคน อะไรหนูนอนกันแล้วค่ะเพิ่งตื่นค่ะ
ใช่
เพิ่งตื่นก็เลยแต่งอาบน้ำแต่งตัว
ใช่แบบว่าแต่อาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วพร้อมใช้ชีวิตในวันนี้
คือวันนี้วันใหม่แล้วทุกคนฟังเพลงวันใหม่กันหรือยังคะ มาเด็กสาวฉันเรา วันนี้ครับพี่ๆแต่ผมต้องกบใต้ตาหน่อยนะ <laughs> คือเอ้ยนี่แบรนด์นี้ดีนะคะแพนเนอรี่คือนี่ก็ใช้มาเหมือนกัน
ใช้กระจก
ถูกใช้ อีนี่
ใช้
ไฮ cushion
กระจกอ่า
ไอ้นี่
โอ้ย กินวันนี้กินคุกกี้ไปประมาณล้านชิ้นละ
ถูก กินเยอะมากวันนี้
ใช่
เมื่อวานดิเฮ้ยวันนี้ถูกแล้ว
วันนี้กัน
วัน morning ค่ะ300 คนคืออะไรคือพี่ไม่นอนหรอเอ้ยไม่คือพี่ตื่นเช้ากะจัง พี่ตื่นเช้าไปไหม
เออ ตื่นเช้ากันมาก
คือตื่นเช้ากันจังคะ
ใช่ เตรียมตัวไปทำงานแน่เลย
จริงเหรอเนี่ยเดี๋ยวเราก็เตรียมตัวไปเรียน
ใช่
เราเปิดเรียนยัง
เออ อย่าง
ทุกคนคือเราเพิ่งตื่นค่ะเฮ้ยแพท ยังไม่นอนเหรอเอ้ยเพิ่งตื่นเหรอ แกเพิ่งตื่นเหรอแฮทตื่นเช้าจังวันนี้
เออ
เราก็เพิ่งตื่นนะ เมื่อกี้เลยตื่นเมื่อกี้เลย
ใช่ ใช่
ก็เลยตื่นว่าจะลุกขึ้นมาแต่งหน้าทำผมแบบ
ก็แบบ
ร่างกายสวยต้อนรับเช้าวันใหม่ซะหน่อย
ใช่อยากมาแบบ morning ทุกๆคนในตอนเช้า
เป็น morning ค่ะเสื้อคุณไม่คุ้นนะแพท เสื้อไม่คุ้นก็เมื่อวานตื่นเพิ่งนอนแล้วตื่นมานะเสื้อนอน
ใช่
ทุกคนคะนี่คือชุดนอนของเราค่ะ ชุดนอนค่ะมีหมวกด้วยนะ ชุดนอนค่ะ
ใช่
ชุดนอนค่ะพี่ๆเธอมาไลฟ์ปลุก ไม่ได้ปลุกนะมา morning เฉยๆ คือ
อะไรวะ
ก็บอกว่าเพิ่งตื่นแล้วเพิ่งแต่งหน้าใหม่แพทจะมาอะไรอ่ะ แพทอย่ามาจู้จี้นะ อย่ามาเป็นแม่เรานะหาเก้าอี้มานั่งไหมเพื่อนไปลากเก้าอี้มา
กินคุกกี้ไหม
อยากกินครัวซอง
เอ้า
คือหนูเพิ่งตื่นค่ะทุกคน
ขนมปังกรอบ จากกัปตันทีม
กับตันที คือหนูแค่ไปมองเฉยๆว่าแบบ พี่ป๊อปค่ะ ที่พี่กินอยู่น่ากินนะคะคือได้มาทั้งกระปุก สงสารพี่ป๊อปอะ แล้วนี่นะคะ
น่ารักไหมไม่รู้ก็รอให้รักอยู่น่ารู้ไหม
ใส่ยีนเนาะไม่ก็เมื่อกี้บอกแล้วว่า นอนแล้วก็ตื่นมาอาบน้ำแต่งตัว
ใช
พ่ร้อมไปโรงเรียนครับ
ไม่ทำไมทำท่าเดียวกันเลย
นโปะมัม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 กูดบอยกูดบอยมัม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 เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
มัมกูด แล้วแบบอันเพลงนี้แบบติดอยู่ในหัวมากอะ
ถูกร้องตลอด
เออแล้วนกปกมัมมัมอยู่ในลิฟต์เปิดลิฟต์ออกมาเจอสาวน้อยตกใจมาก
นโปะมัมมัม
แบตสิมดอะ
แบตจะหมดแล้วนี่คือไม่เพิ่งตื่นแล้วลืมชาร์จแบตแต่เมื่อคืน
เออ
ตื่นมาสวยเลยก็มันก็เป็นปกติปะคะ ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
มันก็เป็นปกตินะคะไม่มีอะไร นี่กินข้าวเช้า
ใช่
นี่กินข้าวตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็คือแบบอิ่มแล้ว นอนแล้วก็บอกว่าตื่น morning ค่ะมา morning เฉยๆคือไม่รู้จะทำอะไรแล้วคือนอนไวอะเนาะ
Morning อืม
นอนตั้งแต่
เด็กอนามัยอะ
5 โมงเย็น แล้วพอทีเนี้ย5 โมงเย็นใช่ไหมทุกคนเข้าใจปะว่า มันก็จะตื่นไว
ใช่
เราก็เลยตื่นตอนตี 4
เออ
นั่นแหละ นกที่ตื่นเช้าคือนกที่ยัง นอนแล้วนกที่นอนแล้ว
5 โมงถึง4ถึงตีสี่
5 โมงถึงตี 4ก็กี่โมง
11 ชั่วโมงเลยนะ
เฮ้ยนอนเยอะนะ คือนอนเยอะนะพี่ๆทุกคน คือมีใครไปโรงเรียนวันนี้ไหม
อร่อย
Morning นะ ขอให้ตื่นเช้าไปโรงเรียนอย่าง สุขสันต์รื่นเริง
มีใครเปิดเทอมแล้วจริงๆปะเนี่ย
มีใครปะ ใครเปิดเทอมบ้างใครต้องไปทำงานตอนนี้บ้างตี 4ตี 4คือเช้ามากคือพี่งานเช้านะส่งงานนะอยากลองเปิดไฟได้ปะ
อืม อืม
โอ้โหคุณนะ
ปรับระดับได้
ทำไงอ่ะอ๋ออย่างเงี้ย
อืม
โอ้ย
ทัชสกรีนด้วยนะ
สกรีนด้วยวะเปิดวะ
<laughs>
โอ้แสบตาเลยอ่ะ ถือขนมไหมเราจะไม่กินอ่ะ กำลังไปทำงาน สู้ๆนะคะกับการทำงานวันนี้ขอให้เป็นวันที่ดีฮะ นกแน่นอนหวีใช่ทุกคน ใครที่ยังไม่ได้นอนไปนอนด่วนไป
ไปปิดไลฟ์เลย
ใครที่ยังไม่ได้ไปนอนไปนอนด่วนก็บอกเพิ่งตื่นจะมาอะไรล่ะ
บ้าเพิ่งตื่น เออ
ใครยังไม่นอนไปนอนค่ะตอนนี้ค่ะอย่าให้ต้องดุนะคะ ไปเบอร์
ไปนอนไปนอน
<laughs> บ๊ายบายครับสวัสดีครับ อย่าดื้อนะคะเด็กๆเด็กๆอย่าดื้อเด็กๆต้องรีบเข้านอนนะคะ
ไปปิดไฟเลย
มึงก็จะเอาอย่างเดียวเลย กำลังจะนอนไปนอนเลยกำลังจะนอนใครให้นอนตอนนี้คะ นี่มันเช้าแล้วค่ะ มาให้ต้องดุนะคะ ก็บอกว่าตื่นมาแต่งหน้าทำผมเนี่ยผมอะไรเนี่ย
อืม ว่าหยุดกินไม่ได้พอเหอะ
น้าโปะมัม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 เก่งมากเอ้ยมัมมัมกู๊ดบอยกู๊ดบอยมัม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 เก่ง
อ๋อ
เป็นน้าโปะต้องให้ร้องเพลง
แย่มาก พอแล้วไม่กินแล้วหวานเกินพอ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 
ทุกคนคือหนูเพิ่งสังเกตว่าก่อนหน้านี้ใช่ปะ หนูแบบมีไปออกงานกับพี่เอิญเยอะมาก ใช่ไหมแก
อืม
คือแบบ รู้สึกว่าทุกงานอะแทบจะมีพี่เอิญอยู่ใน ชีวิตแล้ว
อืม
ทุกคนลองไปสังเกตดูหนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า หรือที่เราชอบแกล้งพี่เขา ไม่ใช่ไม่ใช่เราเล่นเราเล่น
เป็นไปได้ยังไงกันนะ
ไอ้นี่ไม่นอน ไม่คิดว่าจะชอบพี่นะ คือชีวิตไม่มีก็ไม่มีอะไรทำไงแพทก็แกอะ แกไม่คุยกับเราเว้ย คือที่เจอกันเมื่อกี้ไม่เมื่อกี้ <laughs> เมื่อวานที่เรานอนไปแล้วคือที่เจอกันเมื่อวานคือแกก็ไม่คุยแกแบบ คือแกหยิ่งเหรอเราเล่น น้องแพทไม่คิดถึงพี่เลย อะไรมาบอกคิดถึงน้องแพทอะไรในนี้เนี่ยฮะ ทำไม
บล็อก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  ถึงมาแล้ว
มีบ้าน โอ้โห เราก็มีที่ให้นอนเนาะแต่ ก็เดี๋ยวนอนนอนถึงนอนแล้วนอนแล้ว
เรามีที่ให้นอนนอนตัวไหนก็ได้โตแล้ว
ถูกโตแล้วเธอยังเป็นเด็กยังมาไม่เข้าใจคนโตเขาหรอก
อืม ใช่
โอ้ แพทนอนยังแพทนอนยังเหอะเนี่ยไอเด็กคนเนี้ย มันดื้อ คิดถึงมารีนเบอร์รี่ครับคือจะบอกว่า ถ้าคิดถึงอ่ะอย่าบอกอย่างเดียวต้องมาหากันด้วย
ที
เพราะว่าเสาร์อาทิตย์นี้เรามีงานที่
่ นครสวรรค์เซ็นทรัลนครสวรรค์ yeah
ถูกนี่แหละนี่แหละ
หรือว่าถ้าใครไม่ว่างสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าก็มีงานอะไรคะ กีฬาสี
กีฬาสีค่ะ
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน ธรรมศาสตร์
ธรรมศาสตร์ค่ะ
เย้
เย้
หรือถ้าไม่ว่างก็เจอกันที่งานจับมือวันที่
25 26 เดือน
สิงหาค
สิงหาคมค่ะ
ม
ไปนอนแล้วนะพรุ่งนี้มีงานนะครับถูก ไปนอนได้แล้วค่ะพี่นอนตื่นแล้วค่ะตื่นมาใช้ชีวิตนี่จะ
เออ
ครึ่งชีวิตแล้ว ฝันดีค่ะ คือ240กว่าคนนี้ที่ดูอยู่คือพี่เพิ่งตื่นหรือพี่ยังไม่ได้นอน สารภาพบาปมา
เราไลฟ์ตอนนี้เราไม่โดนห้องดำนะเพราะว่าเราเพิ่งตื่น
เรามันตอนเช้าแล้วค่ะ
ตอนเช้าแล้วตอนเช้าแล้ว
ตี 4เนาะเช้าแล้วเนาะ
บริก็เคยไลฟ์ตอนตี
หนู
4
ถูก
จริงไม่โดนอะไรเลย
มันคือเช้าแล้ว
ใช่เพราะว่าเพิ่งตื่น
ขอบถูก
ของเราค่ะ
ถูกนั่นแหละ หมูเพิ่งตื่นฮะ โหสารภาพบาปก่อนเลยค่ะ จะโดน คืนเนี่ยเรานี่แหละจะโดน อ๋อเราอยู่ต่างประเทศที่จริงนะตอนนี้เที่ยง
อะไรเป็นแบบ time zone ของเรา
อ๋อตรงตอนเนี้ยเที่ยงแล้ว
แล้วปะมัมมัมมัมเก่ง
มัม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  good
แล้วมัม
good boy good boy มัมน่ารักอ่ะ
บาย มัมเก่งมาก
แต่ไม่ใช่หมามันคือหมี
เออ
น่ารักจัง
บัตเตอร์เป็นบัตเตอร์แบะ
มันจิ้ม น่ารักอ่ะ
แล้วปะมัมมัมมัม
กูบอยกูบอยมัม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 เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
goodbye goodbye มัมมัม มัมมัมเก่งมาก มาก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 
น่ารักไหม หนูนอนแล้วค่ะพี่ๆทุกคนค่ะ งามงามงาม หนูนอนแล้วค่ะ
นอกจากทุกคนจะไปนอนแล้วนะคะก็โทรศัพท์ก็ได้พักเถอะคือแบตจะหมดแล้วเถอะ
แม่ชีแปะเดี๋ยวอีกสักให้ครบ15 นาทีเดี๋ยวไปแหละ มันถึงไปนอน งาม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 
ทำโซน
ห้ามโซนก็คือห้ามโซนของเราเอง
ทำโซน
ของมารีนแอนด์เบอรี่
เมียน นอนตอนไหนก็ได้ตัวแล้ว
นี่แหละ
ติดเนาะเขาอะไรไม่ได้ก็ได้ตัวแล้ว มันกล้องแกสวยจังวะ
แกจะชมเราแกก็บอกมา
ไม่บอกมา
ไอ้นี่นี่
เออ
เขาบอกเบอร์ลีนว่ะไม่
ไว้
ต้องเปลี่ยนตัวอักษร เป็น
บินเลย
อยากเป็นอะโวคาโด
จ้า
อ๋อ มันทำร้ายหนู มันทำร้ายหนูค่ะ ฮ่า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  แต่ไม่เคยกินอะโวคาโดเลย
มันจืดๆอะ
ไม่น่าจืดนะ
น่าจะหวาน หรอ
ไม่รู้
อยากให้มันเป็นยังไง
ไม่รู้ไม่เคยกินอะ
แซ่บ
แต่เคยกินแบบแม่ให้กินอะไรดิคือไม่ชอบ
เออไม่อร่อยหรอก
จืดเหรอ
ไม่อร่อยหรอก
จืดเหรอ อ้าวไม่อร่อยเหรอสรุป
มันเนื้อมันบางทีมันนัวๆ แบบ
นัวนัว
เหมือนกินปูแต่ที่มัน
อะไรคืออะโวคาโดแล้วเหมือนกินปู
จริงมันแบบถ้ามันแบบเละๆมันก็จะแบบเหมือนกินเนื้อปูที่มันไม่มีรสชาติ
แล้วเราไปลองกินดิพรุ่งนี้จะไปลองชิมกันนะคะทุกคน พรุ่งนี้อะไรก็วันนี้ เออถามพี่สาวคนนั้นสิ
ว่า อ๋อเออ
ทุกคนพอเขาชอบกินอะโวคาโดเหรอเขาก็เลยตั้งว่าอะโวคาโด ใช่ไหม ใช่หนูเห็น
เออเขาชอบสีเขียวหรอวะ
พี่อีฟว่าชอบสีเขียว ที่จำได้ ไม่เขาชอบสีเขียวนะแต่วันนั้นฉันก็เห็นเขากิน ใช่นั่นแหละ
ทำไมเขาถึงเป็นอะโวคาโด
เขาชอบกินใช่ไหมทุกคน
ไม่เห็นอร่อยเลย
แรงมาก
เอา
แรงมาก ก็บอกมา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  นี่เขาชอบอะโวคาโด เหมาเบอร์รี่เหมาอะโวคาโดไหม
เออ
ลาเล่นลาเล่น
ให้เขารู้ว่า สายเปย์
เขานี่แหละเปย์ฉันค่ะตอนนั้นอะ
อ้าว
เขาซื้อทุกคนคือหนูแค่ไปบอกว่า คือทำไมวนแต่เรื่องนี้ <laughs> คือหนูแค่ไปบอกว่า หนูพี่ยังไม่ให้ของขวัญวันเกิดหนูเลยนะ
เขาก็เลยยกส่วนอะโวคาโดมาให้อ่ะ
ไอ้นี่ไม่ใช่เขาก็เลยซื้อเขาฉันดูตุ๊กตาอยู่เขาเลยซื้อให้
ว้าย
มันคือน้อยแค่บ้างนั่นเองสีเขียว มันคือแค่บ้าง
ตุ๊กตาอยู่ข้างบนหรือเปล่า
อยู่บนห้อง
ที่อยู่บนดาดฟ้า ของแกปะ
ฮะ เปิดอะไรวะ
ไม่รู้อะแต่ว่าแบบเห็นตั้งหลายวันแล้วว่าของแกปะ
สีอะไรอ๋อไม่ใช่ของฉันนะสีชมพูปานนั้นไม่รู้อะของใครไปซักอะ
เออ เออ คือน้องจะกลายเป็นใบไม้ละ
น้องเกียย่ามาต่อคิวพี่ตะเล็กแล้วรู้ยังคิวสุดขยับ ก็น่าจะรู้ว่าคิวสุดของใคร
เออ
เกียย่าสู้ๆน่ะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
เอาหวีไหม
<laughs> เกียย่าสู้ๆนะ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นหยอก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 
อ่า งงไหม
อะไรเรานอนเลยมันจะมาง่วงอะไรหรอ
โอเค
แรงมากคิวสุดคือพี่ป๊อป <laughs> นี่ขนมพี่ป๊อปให้มา คือไปมองเขาเขาให้มันตั้งกระปุกเลย คือเขารำคาญหรือว่าเขาแบบเออกินไปเถอะ
เออ
ใครจะมองกันนี่
เขาไม่อยากกินแล้ว
ไม่น่านะ ถ้าเธออ่านเมนนี้จะไปจับมือ จะใจจับมือ A เลย ใครคือ A มาจับมือมารีนค่ะ
Member เราไม่มีคนชื่อ A นะคะ
อ่านแล้วค่ะมาจับมือมารีน not A ค่ะไม่เอาค่ะ
พิมพ์ไม่จบ
หยอกที่แปลว่าก็แปลว่าหยอกแล้วน้องเยอะก็น่ารักดีอะไรอย่างเงี้ย เจอกันเดี๋ยวที่นครสวรรค์นะฮะพี่จึงมึงนะฮะเจอกันครับ เจอกันครับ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  เธอไปจับมือ เธอไปงานจับมือปะ
ไปดิ
เออเห็นปะขนาดเขายังไปหนูก็ต้องไปทุกคนจะไม่ไปได้ยังไงคะ
ใช่ขนาดพวกเรายังไปเลย
ขนาดเรายังไปทุกคนไม่ไปนะมันจะ
ถ้าทุกคนไม่ไปก็คือไม่ได้นะ ผิดนะคะผิดนะคะ
no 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 สอนเธอคงต้องทนเธอคงต้องทนนิดหน่อยแต่ฉันจะเอาแต่ใจจะเอาแต่ใจบ่อยๆเมื่อเธอต้องมาบ่อยและเธอก็ต้องคอยเธอ โอเค ไม่เคมีอะไรอะไรที่ก็ต้องยอม ทุกคนเราจะไปแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปแล้วนะ จะไปแล้วนะ เจอกันอีกทีเสาร์อาทิตย์นี้แล้วนะ สวัสดีครับไม่ morning ครับสวัสดีครับ แนะนำหน่อยถ้าไปงานจับมือจับมือใครดี คือพี่ดูไลฟ์ใครอยู่คะ พี่ดูไลฟ์ใครอยู่
คนนี้ค่ะ
ไม่ค่ะคนนี้ค่ะ ตามนั้นนะคะไป โอ้ยผมมาเลยเนี่ย
ผมกันกล้วย อุ้ย ยังไงกันกล้วย เอา เออเนี่ยเส้นเดียว
น้องห่วงไปออกรถโชว์เดี๋ยวได้เห็นเส้นเดียวอยู่แล้ว
ฉันไม่มีกันกล้วย
แกไม่มีหน้าไม้นะ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ เจอกัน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 งาน เสาร์อาทิตย์นี้
โอ้
นครสวรรค์อุ้ยกระดูก
ดินปะ
ได้ยิน
กบ
เสาร์อาทิตย์นี้นครสวรรค์ and งานจับมือที่ใกล้จะมาถึง and งานกีฬาสีที่ใกล้จะมาถึง and ทุกงานที่ใกล้จะมาถึง ฉะนั้นเจอกันนะคะ ขึ้นตอนตี 4แล้วปะ นี่แหละนี่แหละสวัสดีครับ ขอให้อยู่เรียนข้ามไม่จะเลย ไม่ ไม่ ไม่ไม่อยากอยู่ด้วย เขาไม่อยากไปอ่ะเหงาชีวิตมันเหงา แต่ไปเหอะฝันดีครับ